ครับพลเรือตรีชำนาญของเพชรผู้อำนวยการสำนักงานฝ่ายอำนวยการที่หนึ่งที่หนึ่งเป็นผู้แทนพลเรือตรีชัยวัฒน์ โกศลเมธีพร้อมกับคณะหน่วยงานราชการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ ปัดจิมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับ ครับ
อ๋อ
ไปนู่นเหรอ
ขับไป
น้ำกำลัง
ขับมาเราเจอเดี๋ยว
ไม่เคยสนใจหลังสวนแล้ว
เดี๋ยวกำลังจะ
มารับท่านก่อน
นายยุทธชัยกิรลีรัตน์ครับสั่งงานผู้บริการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชุมพรครับครับ
ขึ้นชื่อเรือเจียงทะเล
คล้ายๆกันแล้วเริ่มทำแบบนี้มาจะมาอะไร เขาขอให้ยุติทางทบทวน เอ่อตรงนั้นมันมีคือเป็นเขื่อนตอนนี้ก็จะใช้วิธีอย่างที่วัดท่าโมงพางก็ใช้อย่างที่ซอฟเอาไม้รอง
กัดเซาะมันจะกัดเซาะรุนแรงเพราะฉะนั้นต้องวางไปลึกภาพที่ปรากฏไปตอนนี้เราก่อสร้างตรงนี้ แต่พอเราก่อสร้างเสร็จแล้วทรายก็จะสมกลับเราก็จะเหลือแค่นี้เองนะครับไม่ไม่ไม่เยอะมากภาพที่คาดว่าพอแล้วเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่เดิมที่ว่ามันพังอยู่อย่างนี้นะครับแต่สร้างแล้วก็จะเป็นอย่างนี้
ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายหนึ่งด้วย
ว่าเห็นด้วยมีใครที่คิดว่ามีความเดือดร้อนจากการ ที่บ้างครับช่วยช่วยชี้แจงหน่อยครับเพราะว่า
คุยกันได้นะไม่เป็นไรนะครับคุยกัน
ครับนี่ครับ
ท่านว่าไปเลย
คือชายหาดทรายรีเนี่ย เมื่อก่อนสภาพมันก็มีทรายหาดนะครับแต่เดี๋ยวนี้น้ำสภาพสิ่งแวดล้อมมันก็คลื่นลมมันก็แรงเวลาหน้ามรสุมชาวบ้านอยู่ไม่ได้เลยนะครับ สาดข้ามถนนไปเลย แล้วก็ชาวบ้านแถวนี้เขาก็ ได้เกิดก็ทำเทศบาลอาจจะดีก็ทำมาหลายครั้งแล้วทำแล้วก็พังทำแล้วก็พัง แต่ตอนนี้ผมถือว่ามาตรฐานแล้วนะครับ
ตกลงท่านเห็นด้วยกันดี
ครับผมว่าดีมากเลยครับชาวบ้านได้รับประโยชน์
ครับเอาที่ไม่เห็นด้วย ท่านว่าไปเลยครับท่านว่า
จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เขื่อนตัวนี้นะครับ ไอ้ที่ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยคือไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้าง เขื่อนแข็งที่ ป้องกันการกัดเซาะเนี่ยเพราะว่าถ้าสร้างแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันถาวร แต่มันก็จะไปส่งผลกระทบทั้งด้านซ้ายและขวาในอนาคต ต่อไปนะครับแล้วก็อันที่
ธรรมชาติถ้าเราไม่ไม่รีบที่จะดูแลร่างกายก็เหมือนตรงนี้แหละถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยต่อไปในอนาคตก็จะพังมากกว่านี้จะดีกว่านี้แย่กว่านี้นะครับ
เอออยากให้ทำเพราะว่าไม่งั้น
ครับผมเพราะผมอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านตรงนี้ทั้งหมด
ในพื้นที่
แต่แต่เกิดที่นี่ครับอ่าจริงๆแล้วหาดตรงนี้เมื่อก่อนเนี้ยตอนผมเด็กๆเนี้ยผมเกิดที่หาดทะเลนี่เลย เมื่อก่อนแถวนี้มันจะเป็นหินแถวด้านโน้นมันจะเป็นทราย
ของเก่านี้มันไม่ได้สวยงามแต่ถ้าทำออกมาแล้วก็จะสวยงาม
นายกเห็นด้วยกับนี้
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นบริเวณ อ่าวผาแดงนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยโครงการของกรมเจ้าท่าเองที่ที่มาเนี่ยสืบเนื่องมาจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งริมฝั่งทะเลนะครับ บริเวณพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยประชาชนในพื้นที่เองก็เลยร้องขอ ไปที่
รับตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าต้องยอมรับหินทิ้งเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าฤดูมรสุมเนี่ยแต่ว่าเขาคงคำนวณแล้วนะเจ้าท่าคงทำในส่วนนี้ก็คือทิ้งเนี่ยเพื่อให้ฐานเนี่ยไม่ถูกกัดเซาะถูกไหมครับก็นี่คือคำอธิบายก็ทางสชก็ตามอยู่นะครับ
น้ำตก ช่วงที่มีมรสุมช่วงที่มีคลื่นลมต่างๆเข้ามา เดี๋ยวเราเราจะได้ ก็จะได้ ลักษณะเดิมเดิมทีเนี่ยจะมีการศึกษาออกแบบ เดิมทีบริเวณด้านด้านหน้าที่เป็นชายชายตลิ่งเนี่ยบริเวณชิดขอบฝั่งเนี่ยจะมีลักษณะเป็น เป็นพื้น
ร้อนจริงๆผมฟังดูแล้วทั้งสองที่ก็คงไม่ใช่ปัญหาที่แก้ไขไม่ได้นะ เพียงแต่ว่าเข้าใจว่าความเห็นของทั้งสองฝ่ายเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นคนดำเนินการโครงการอยู่เนี่ยเขาก็มีขั้นตอนมีวิธีการออกแบบมีอะไรเขาอยู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย พอประชาชนที่มาพบเห็นบางส่วนเนี่ย ก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจใช้คำพูดว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะหรือว่าเกิดความรู้สึกว่าน่าจะทำเป็นแบบอื่นแบบนี้น่าจะมีปัญหาต่อไปอะไรเงี้ยอันนี้เราก็รับเรื่องของคนที่เขาไม่สบายใจมาเขาต้องบอกเรามาว่าเขาไม่สบายใจเรื่องอะไรแล้วเขาอยากให้เป็นยังไง แล้วพวกผมก็จะเอาไปกลับไปดูอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะต้องให้หน่วยงานกลางที่เขาดูแลเรื่องพวกนี้ได้ชัดเจนมาช่วยเรา ชี้แจงให้เราฟังด้วยนะว่าวิธีการออกแบบแบบนี้กับที่เขาเสนอมาเนี่ยแบบไหนมันจะมีอุปสรรค หรือแบบไหนมันจะบรรลุผลสำเร็จมากกว่ากัน แล้วก็เราก็มานำเสนอหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานบังคับบัญชาของของทางโยธาธิการอีกทีว่าเป็นยังไง ไม่มีอะครับไม่มีเลยเพราะว่าฟังดูแล้ว จุดสำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นประโยชน์ร่วมกันนะท่านต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ทั้งประชาชนชาวบ้านที่อยู่กับหน่วยราชการเนี่ยเขาต้องการทำให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่นู่นหรือว่าที่ฝาแดงเนี่ยก็ตามเพียงแต่ว่าวิธีการที่ทำให้ดีขึ้นเท่านั้นเองที่ปัญหาไม่ตรงกันเราก็แก้จุดนี้ให้ได้ แล้วก็เวลาที่บางอันต้องทำไปแบบเดิมเนี่ย คนที่เขาอยู่จะได้เข้าใจ ว่าไอ้สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แบบนั้นก็เป็นไปได้นะ อาจจะติดขัดด้วยงบประมาณเรื่องทางกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันอีกทีแต่ว่างบประมาณจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะเพราะว่ารัฐบาลก็มีหน้าที่ดูแลความเดือดร้อนของประชาชนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะได้มากได้น้อยได้ช้าได้เร็วนั่นเอง แต่ว่าต้องทำแน่นอนนี่ก็เหมือนกันเนี่ยอย่างที่เจ้าท่ามาทำเนี่ยก็เพราะเขาร้องขึ้นไป พอร้องขึ้นไปก็เลยมาทำที่ตรงหาดไซรีก็เหมือนกันเช่นเดียวกัน นะครับก็ไม่ใช่เรื่องอะไรแล้วผมมาดูผมยังรู้สึกดีใจนะว่าหลวงก็พยายามทำอย่างเต็มความสามารถนะพวกนี้ใช้เงินมากนะไม่ใช่ใช้เงินนิดๆหน่อยนะจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยและนี่เป็นความเดือดร้อนจริงเพราะว่าถ้าปล่อยเป็นเป็นธรรมชาติต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกนี้หายหมดนะ ต่อไปข้างหน้าไม่กี่ปีใช่ไหม ต่อไปข้างหน้าไม่เท่าไหร่ก็จะหายหมดนะนะฮะ โอเคไหมครับ